ดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านย่าอบชีวิตบ้านๆนะคะ มาเจอมาเจอกับเชฟกระทะไฟฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะ เชฟทำอะไรกินเนาะ
อ๋อวันนี้จะทำห่อหมกปลาครับผม
อ่า
ปลาดุกที่เราใส่เบ็ดได้นะครับผมนี่นะห่อหมกทรงเครื่องนะครับผม
อืม
อ่ามีผักมี
มีอะไรบ้างดูหน่อยสิ
เอ่อตำเครื่องใส่นะครับ ก็เหมือนเครื่องแกงธรรมดาเลยนะครับ ผมข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ กระเทียม เอ่อนี่แหละครับ ก็ใส่ผักด้วยนะครับ ผมอืม
ผักเยอะ
มีผักชีลาวกับผักกาดขาวแล้วก็ใบแมงลักนะครับ ผม
ๆอืม
ใส่ข้าวเบื่อด้วยนะครับ ผมอาหารอีสานต้องใส่ข้าวเบื่อข้าวเบื่อนะครับผมเนาะ
คือข้าวเหนียวแช่แล้วก็ตำตำตำเลย
อืมข้าวเหนียวแช่น้ำนะครับ ผมให้เพื่อจะได้ให้มันเหนียวนะครับ ผม
อ่าใช่
เวลาเราแกะห่อหมกมันจะได้ข้นเหนียวนุ่มนะครับ อร่อยนะครับนู่นดูกับอาหารอีสานเรานะครับผม เชฟกระทะไฟฟ้า วันนี้ต้องห่อหมกปลา
เอาอะไรห่อพ่อ
ทรงเครื่องนะครับ เอาใบตองมาห่อนะครับเดี๋ยวคุณแม่จะเป็นคนห่อนะครับพ่อจะเป็นคนปรุงนะครับผม
ใครบอกแม่ เนี่ยห่อไม่เป็นอันนั้นก็เป็นคุณพ่อห่อนะคะแล้วเราช่วยกันห่อนะไม่รู้จะเป็นแบบไหนนะคะ แม่มีหน้าที่เช็ดใบตองนะคะจะเช็ดล้างๆนี่คือหน้าที่ของแม่นะคะ อ่า แล้วค่อยเจอกันใหม่เนาะ
เอ่อหมกปลาทรงเครื่องครับผม
<laughs>
<laughs> ใบตองมันเล็กเนาะก็เลยใส่แบบนี้เลยครับผมก็
อ่า
ก็เลยมาห่อหมกเหมือนกัน
อืม
เอาหมกแบบเชฟกระทะ ไฟฟ้าครับผมสูตรใหม่นะ
<laughs>
สูตรใหม่
เชฟกระทะไฟฟ้าสุดมานะ
ผมมีสะเดาด้วยวันนี้โอ้นะครับผม
คุณป้าเขาเอามานะคะ
เออนะครับผมมามามาครับมาทานด้วยกันครับผมอืม
เนี่ยพริก สะเดานี่สะเดานี่พริกนี่ค่ะนี่ก่อแกงนะคะ
ปลาทูก็มี
แกงผักหวาน
สะเดาหวานสะเดาหวาน
สะเดาหวานสะเดาหวาน
สะเดาหวานน้ำตาลขม
ไข่นะคะ
<laughs> มามามา ทานข้าวด้วยกันครับผมข้าวเช้านะวันนี้นะ เติมพลังก่อนทำงานนะครับ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ